<laughs> อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นกล้องโฟมบันนี่เหรอคะ
มันแบบมันเป็นอุปกรณ์ของมันเลยของ
อ๋อเป็นอุปกรณ์ของพระไคโดเลยอ๋อ
อ่า บอกเลยอุปกรณ์ของมัน
อ๋อถึงนี่เป็นถึงวันเสร็จแล้ววันก็คือเอามาว่าง
มัน
ถึงก็เราเราทำเผื่อพี่โชคก็คือใต้น้ำก่อนใต้น้ำปนีก่อน
ครับครับใต้น้ำใต้น้ำในระบบนี้ก่อน ถึงเอาต้นปลามามาปลูก
อ๋อ อ๋อเอาต้นกล้ามาลงตามหลุมนี่เลย
ใช่ครับใช่ใช่นี่ช่วงบ่ายก็ปฏิบัติแต่เดี๋ยวได้อธิบาย
ถึงไอ้เนียน อ๋อเดี๋ยว ตอนบ่ายได้แล่ปฏิบัติ
อะไรเนี่ยมีมีโพเม็ดไรกันเรียบร้อยหมดทีนี้
อ๋อก็คือทำขอบวงจรมานี่ได้รู้มด
ใช่ขอบขอบมันมาปลูกเลย
อ๋อ ก็คือซ้อนทำจับมือทำเลยนี่นะอ่ะดีจังวันนี้
ใช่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  เพราะงั้นพอคือเรียนรู้คือเราไปทำได้เลยอ่ะไม่ต้องไปอบรมอยู่ทำอะไรนะ
ค่ะพี่โชค
บางที่อบรมมันต้องเสียการอบรมลายใช่ไหม
มันมันพี่โชค
เออคือต้องข้ามพันอยู่ไว้หน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> พี่โชคนี่ลงเลื่อนกี่บาทได้อะคะนี่
เมื่อก่อนพี่ติดตั้งสามหมื่นห้าแต่ตอนนี้พี่ไม่แน่ใจนะ
สามหมื่น สามหมื่นห้านี่ก็คือทั้งชุดได้ได้แต่อุปกรณ์ขอบ
ครบครบ ครบหมด
ขอบหมดทุกอย่างทาง
ครบหมดเลยครบหมดเลย
ทางผ้าใบทางอะไรแบบนี้
ไม้ไม้มันครบหมดเลยคือถ้าได้แต่ไปบุกอย่างเดียว
อ๋อ
เออครบหมดเลย
ขนาดเท่าไหร่อะคะพี่โชคนี่
สองเม็ดคูณเจ็ด
สองเมตรคูณเจ็ดเมตรอ๋อก็คือหนึ่งโรงเรือน
สองคูณเจ็ด ไม้ตารุ่นใจพี่มีมือสองเลยผมมือสองพอดีเล็กฐานวลมันพังๆเลยต้องพี่จะทำลุงลุงลุงเอาไอ้นั้นลุงเสื้อสีนะ
อ๋อไปเล่ลงเคยเพจวะพี่โชคไป
คอยคอยช่วงบ่ายมะ
อ๋อได้ได้ได้
เออ บ่บ่ไล่ไล่คน
เป็นดีโมไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูช่วงบ่าย
นวด
นะกินขนมกินน้ำชากาแฟ
วันนี้ตั๊กแตนอยู่กับธกสค่ะอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญา
นะครับ
ของเศรษฐกิจพอเพียงบ้าน
ส่วนแผ่นพับนะลงทะเบียน พวกเราจะได้แผ่นพับ
มะพร้าวออกหมู่เก้าค่ะวันนี้เรามาเรียนเรื่อง
นะครับเป็นแผ่นพับความรู้ทางการเงิน
โครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพัก
นะเราอ่านไปพลางๆได้นะครับ
ชำระหนี้
แล้วก็สังเกตว่าจะมีหมายเลขกำกับอยู่นะ
ระยะที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างเราจะมาเรียนรู้เรื่อง
แล้วก็ ทางผมจะเก็บบัตรประชาชนไว้นะครับ
ความหมายของผักไฮโดรโปนิกแล้วก็ต่างๆนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอตอนจะกลับเนาะเราเอาแผ่นพับมาโชว์นะครับผมจะได้คืนบัตรประชาชนให้นะครับเพราะว่าหมายเลข ที่เก็บบัตรประชาชนไว้เนาะจะ เรียงตามแผ่นพับนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นพับอย่าให้หายนะเก็บไว้ให้ดีแล้วก็อ่านไปพลางๆนะครับเป็นความรู้ทางการเงิน
นี่เดี๋ยวก็จะมีอุปกรณ์ด้วยนะเดี๋ยวค่อยมาดูเรียนรู้กันต่อนะคะ
สรีปิ่นทองพันธ์นะคะ เป็นผู้จัดการธกส สาขาบ้านพรุและก็สาขานาหม่อมนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ที่ที่ได้ยินดีมากเลยค่ะ มาเจอพี่น้องชาว ทั้งนาหม่อมและก็บ้านพรุพะตงนะคะอำเภอนาหม่อมทั้งทั้งอำเภอแล้วก็ เห็นเห็นหน้าแล้ว แสดงว่าวันนี้พร้อมนะคะทุกคนพร้อมที่จะมารับความรู้จากท่านวิทยากรไปเพื่อ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของของตัวเองนะคะ ขอให้ ทุกคนคือ มีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นที่จะ รับฟังและก็รับความรู้กลับไป สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ที่ได้เจอกับกับทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ